ฉันรอเธอ ฉันรอเธอ ฉันรอเธออยู่ที่เขาคอ เพราะรักเธอ รักจึงรอ ไม่ว่ากี่พศ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาค้อ บริหารงานโดย นายประภาส โป้แล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหล่มเก่า รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขาค้อ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาค้อ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน ได้แก่ หนึ่ง ข้าราชการครูจำนวน หนึ่ง คน สอง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สาม คน สาม ครูกศน.ตำบลจำนวน เจ็ด คน สี่ ครูสรชจำนวน หนึ่ง คน ห้า บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจำนวน หนึ่ง คน หก เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน หนึ่ง คน สถานที่ตั้งเลขที่ หนึ่งแปดเก้า หมู่ หนึ่ง บ้านกนกงาม ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาค้อ จัดและส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมาย ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เน้นวิถีพอเพียง อัตลักษณ์ คิดเป็น ทำเป็น เน้นวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ อยู่อย่างพอเพียง สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาค้อ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอน กศน.เขาค้อ ได้จัดการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษาในแต่ละตำบลทั้ง เจ็ด ตำบล สรุปยอดรวมนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม ทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยสามสิบสี่ คน แบ่งออกเป็น ประถมศึกษา สามสิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สองร้อยหกสิบเก้า คน นักศึกษาเทียบระดับ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับสองห้าหกสาม จำนวน สี่ คน แบ่งออกเป็น ประถมศึกษา หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สอง คน ดำเนินงานการส่งเสริมการรู้หนังสือ เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้า คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอเขาค้อ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน สี่ โครงการ เป้าหมาย หกร้อยห้าสิบสี่ คน ทำได้ หกร้อยห้าสิบสี่ คน เช่น โครงการอาสายุวกาชาด หลักสูตรการประถมพยาบาลเบื้องต้น โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ กศน.อำเภอเขาค้อ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกลุ่มสนใจระยะสั้น หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จำนวน สาม หลักสูตร กลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบเก้า คน ทำได้ สามสิบหก คน หนึ่ง วิชาช่างก่อสร้าง สอง วิชาศิลปะหัตถกรรมผ้าม้งเขียนเทียน สาม วิชาช่างปูน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กศน.อำเภอเขาค้อ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย เก้าสิบเก้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เช่น วิชาช่างทำฝ้าเพดาน วิชาช่างไฟฟ้า วิชาช่างทาสี วิชาช่างก่อสร้าง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กศน.อำเภอเขาค้อ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกิจกรรมพัฒนาอาชีพไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน สาม หลักสูตร เป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ทำได้ สองร้อยสี่สิบสาม คน เช่น วิชาศิลปะประดิษฐ์ วิชาอาหารขนม วิชาสานเส้นพลาสติก สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวนหนึ่งโครงการ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เช่น โครงการพัฒนาทักษะชีวิตส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวนหนึ่งโครงการ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เช่น โครงการส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามวิถีชีวิตใหม่สู้ภัยโควิด สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเขาค้อ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เช่น โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายเร่งด่วน หนึ่ง โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้า คน สอง โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เป้าหมาย สามสิบห้า คน ทำได้ สามสิบห้า คน สาม โครงการอบรมดูแลผู้สูงอายุ Caregiver เป้าหมาย ยี่สิบ คน ทำได้ ยี่สิบ คน สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาค้อ ได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ทั้งหมด แปด โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย สองร้อย คน ทำได้ สองร้อย คน สอง โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริ เป้าหมาย สองร้อย คน ทำได้ สองร้อย คน สาม โครงการส่งเสริมหนูน้อยรักการอ่าน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่อำเภอเขาค้อ สี่ โครงการส่งเสริมการอ่านร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุ เป้าหมาย ห้าสิบ คน ทำได้ ห้าสิบสอง คน ห้า โครงการหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ทำได้ หนึ่งร้อย คน หก โครงการส่งเสริมการอ่าน สัปดาห์ห้องสมุด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ทำได้ หนึ่งร้อยสิบ คน เจ็ด โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านในโรงเรียน เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แปด โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน วันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ทำได้ หนึ่งร้อย คน สี่ สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ได้รับจัดสรร สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เบิกจ่ายแล้ว สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานที่โดดเด่น หนึ่ง กศน.อำเภอเขาค้อ ได้รับคัดเลือกเป็นแหล่งเรียนรู้ระดับ ห้าขุนศึก คือ แหล่งเรียนรู้วัดผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลแคมสน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สอง ได้รับรางวัลผลงานดีเด่น เป็นแบบอย่างองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม